สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับคลิปนี้หลายคนรอคอยครับไฟโซล่าเซลล์ที่มีกล้องวงจรปิดนะครับวันนี้อยู่กับนะครับไฟถนนโซล่าเซลล์ Randy นะครับรุ่น Super Lumen นะครับก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวเฉพาะตัวไฟไปแล้วนะครับรุ่นนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดวันนี้มาพร้อมกล้องวงจรปิดนะครับไฟถนนโซล่าเซลล์ Super Lumen นะครับขนาด สี่ร้อย วัตต์ที่ผมตั้งอยู่ข้างหน้านี้นะครับมีกล้องวงจรปิดมาในตัวนะครับสเปคกล้องวงจรปิดเนี่ย ไม่ต้องมีสายส่งสัญญาณนะครับอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้ได้เรามีเพียงซิมอินเทอร์เน็ตรายเดือนหรือรายปีก็แล้วแต่เอามาเสียบกับกล้องนะครับเขามีหน่วยความจำมาให้ถึง สองร้อยห้าสิบหก จิกแล้วก็ดูบันทึกได้ยาวนานถึง สอง เดือนนะครับหลายท่านกังวลนะครับพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าถึงนะครับสายส่งอินเทอร์เน็ตสายส่งการไฟฟ้าเข้าไม่ถึงต้องการ ไฟถนนโซลาร์เซลล์ที่ติดกล้องวงจรปิดด้วยนะครับดูได้ทุกที่ขอให้จุดนั้นมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือสัญญาณมือถือก็สามารถที่ซื้อซิมมาเสียบนั่นหมายความว่าเราไม่ต้องต่อสายอะไรเข้ากับกล้องวงจรปิดตัวนี้เลยเพราะว่าเขามีไฟแบตเตอรี่จากระบบไฟถนนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ Super Lumen ขนาด สี่ร้อย วัตต์นะครับ มีความสว่างถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ลูเมนเลยนะครับซึ่งเป็นสเปคที่แบบติดความสูงได้ หกถึงแปด เมตรเลยสเปคโครงการนะครับงานราชการงานอบตโรงเรียนหรือทางเข้าหมู่บ้านได้หมดเลยนะฮะตัวนี้ผมได้ทดสอบใช้งานในความสว่างแล้วรุ่นที่ไม่มีกล้องวันนี้เราจะมาทดสอบกล้องนะฮะราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโดยประมาณนะครับเขามีจำหน่ายทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ในแฟนเพจของ Randy เองนะครับใครที่สนใจเข้าไปดูลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปได้เลยและคอมเมนต์ด้วยนะครับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับหนึ่งก็คือไฟตัวนี้นะครับไฟตัวนี้นะครับ ขนาด สี่ร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร แอล อี ดี นะครับตัว แอล อี ดี มีเลนส์กระจายแสงที่ทำให้ความสว่างค่อนข้างกว้างนะครับความสว่างนะครับความสว่างเรื่องความสว่างไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าสว่างได้ดีมากๆนะครับแล้วก็อยู่ได้ถึงเช้าแน่นอนสำรองไฟได้ สามถึงห้า วันเลยนะครับกล้องวงจรปิดเขาจะติดมาแบบนี้นะครับสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา นะครับแล้วก็มีตัวสัญญาณนะครับเสาสัญญาณเวลาเราติดเราจะหมุนเข้ากับตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีรีโมทตรงนี้ นะฮะ คู่มือการใช้งานและเป็นภาษาไทยด้วยนะฮะตัวนี้ก็คู่มือของรีโมทนะครับแล้วก็มีฐานรีโมท นะครับเสาตรงนี้นะครับใช้เสา นะครับขนาดสามนิ้วนะครับซึ่งของ Randy เองก็มีเสาจำหน่ายนะครับวันนี้ผมก็จะใช้เสากับของ Randy เลยนะติดตั้ง วางตอหม้อตั้งเสาแล้วก็เอาเสามาเสียบนะครับติดตั้งได้เลยนะครับแต่ตอหม้อต้องแข็งแรงนิดนึงนะเพราะว่าไฟค่อนข้างหนักมากนะครับโอเคครับผมก่อนไปติดตั้งเลยนะเรามาเซตกล้องวงจรปิดให้เรียบร้อยก่อนแล้วจากนั้นขึ้นไปติดตั้งนะครับแล้วเราดู ความชัดเจนของกล้องตัวนี้ขนาดถึง สอง เค นะครับ ซึ่งดูวิดีโอได้แบบปกติเลย ถ้าอินเทอร์เน็ตเราเร็วพอนะครับ วันนี้ผมใช้ซิมนะครับรายปีไปเลยนะครับ เพราะว่าซื้อซิมมาเสียบจบแค่นั้น จากนั้นเราก็ดูที่มือถือได้เลยนะครับ เพิ่มความสว่างไม่พอแล้วยังเพิ่มความปลอดภัยส่องบ้านเรือนเราได้ด้วยนะครับ มาดูการเซตกล้องกันครับ ที่กล้องนะครับจะมีจุดที่สำหรับใส่ซิมการ์ดแล้วก็ Memory Card เข้าไปนะครับ เราแกะออกมานะครับ แล้วก็ทำการใส่ตัว Memory Card แล้วก็ซิมการ์ดเข้าไปนะครับ ซิมตัวนี้ผมใช้เป็นซิมอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ เราเลือกรายเดือนหรือรายปีก็แล้วแต่นะครับ ไปซื้อมาแล้วก็เอาเสียบใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ จากนั้นทำการใส่ตัวเสาสัญญาณนะครับ ที่ เป็นแท่งสีดำแบบนี้หมุนเข้าไปนะครับ อันนี้คือเสาสัญญาณนะครับ สังเกตว่าการใส่ซิมและเสาสัญญาณอันนี้ไม่ได้ยากนะครับ ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ฐานที่รีโมทนะครับ เขาจะมีฐานมาให้นะครับ รีโมทตัวนี้จะแตกต่างออกไปจากไฟ แบบอื่นๆนะฮะ จะมีตัวกล้องวงจรปิดอยู่ปุ่มนี้นะครับ ทำการเปิดที่ระบบก่อนนะครับ เปิดปุ่มแดงนะครับ แล้วจากนั้นกดที่ตัวกล้องวงจรปิดมันจะได้ยินเสียงนะครับ แบบนี้
Network connection, please wait. four G network connection succeeded.
จากนั้นเราทำการโหลดแอป Easy Cloud มานะครับ ใช้แอปตัวนี้นะครับ โหลดมาแล้วก็ติดตั้งแอปตามขั้นตอนนะครับ ด้านบนนี้กดบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการอนุญาตนะครับ ขณะที่ใช้แอปนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานอนุญาตนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานไปนะครับ จนกว่าไปถึงนะครับ จุดที่ทำให้สแกนนะครับ ปุ่มที่ใช้สำหรับสแกนกดเข้าไป แล้วด้านหลังกล้องจะมี คิว อาร์ Code อยู่นะครับ เราทำการสแกนตัว คิว อาร์ Code กับกล้องนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นรูปกล้องมานะครับ เป็นอันการสแกนเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็กดปุ่มที่ กล้องเข้าไปนะครับ จากนั้นมันก็จะอัปโหลด สักพักหนึ่งนะฮะ เสร็จเรียบร้อยก็ตั้งชื่อนะครับ กล้องวงจรของเรานะครับ ของผมตั้งชื่อบ้านหลังน้อยนะฮะ จากนั้นกดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ แล้วจะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาอีกทีนะ นะเราก็กดยืนยันไปนะครับ อนุญาตนะครับ เสร็จแล้วครับผมกดปุ่ม play ข้างบนก็สามารถที่จะดูกล้องได้เลยนะครับ แต่ว่ากล้องของผมตอนนี้ยังไม่ได้หันนะครับ สังเกตว่ามันตัวกล้องมันหันไปที่มุมมุมแบบ ไม่ใช่มุมด้านบนนะฮะ อยู่ข้างล่างนะครับ สังเกต control ดูนะฮะ กดปุ่มซ้ายขวาดูนะฮะ
ของ Randy เหมือนกัน มีการเชื่อม track จุดหลังที่จากประกอบไปแล้วนะครับ เชื่อม track เพื่อความแข็งแรง เพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อมเพิ่มเติมเนี่ย น้ำหนักโยกโคลงเคลงได้นะฮะ ใช้สองคนนะครับ อันนี้ช่างบีครับผม อ่า สวมเข้าไปเนาะ แล้วก็จะมี ประแจหกเหลี่ยมนะฮะ เราใช้แจหกเหลี่ยมหมุน หมุนให้มันเท่ากันนะฮะ แค่นั้นนะครับ หมุนให้แน่นแล้วก็ยกขึ้นเสาตั้งได้เลยเนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราเช็คดูนะฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ใกล้กล้องนะครับ ผมอยู่ที่อื่นนะลองมากดเช็คดูเลยนะครับ ดูได้ทุกที่อ่ะ ทีนี้กดเข้าไปให้มันเล่นนะฮะ รอสักครู่นะฮะ นี่ครับ อ่ะลองลองแพลนตัวนี้ดูฮะ ค่อยๆไป อ่ะเห็นไหมมันไปแล้วโอเคเลยนะครับ นี่แพลนซ้ายขวา อุ้ยชัดเลยนะ ชัดปกติเลยนะนี่ อืม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูภาพช่วงกลางคืนกันครับ อันดับแรกที่เห็นเลยคือความสว่างที่ดีเยี่ยมนะครับ สี่ร้อย วัตต์ Super Lumen นะครับ ตัวนี้ความสว่างเนี่ย โดยปกติแล้วอันนี้สว่างสุดนะฮะ แต่ภาพจริงแล้วนะ มันสว่างมากๆนะครับ เป็นสเปคที่แบบ สว่างชัวร์ สว่างถึงเช้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำรองไฟได้ สามถึงห้า วัน โหมดในความสว่างนะครับ นอกจากความสว่างแล้วนะครับ เพิ่มกล้องวงจรปิดนะครับ ที่อยู่ที่ไหนก็สามารถติดได้ขอให้มีสัญญาณมือถือ เราเพียงซื้อซิมอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าไปติดเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
อันนี้สังเกตว่าจะเห็นแมลงเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวน้องแพนแพนกล้องให้หน่อย นี่ครับ นี่แพนตามแมลงแล้วนะฮะ
อันนี้โหมดจับเคลื่อนไหวนะครับ จับการเคลื่อนไหว สังเกตว่าผมเดินไปที่ไหนกล้องก็จะแพลนตามเราไปนะครับ ก็คือมีหลายโหมดนะครับ โหมดโทรนะครับ คุยด้วยเสียงก็ได้ โหมดจับการเคลื่อนไหวนะครับ หรือว่าเปิดสัญญาณไซเรนนะครับ มีหลายโหมดให้เลือก อันนี้ซ้ายขวาเขาก็จะหมุนตามเรานะครับ ตามที่เขาหมุนได้นะครับ รวมทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ องศาเลยนะฮะ นี่ครับผมนะครับ และภาพค่อนข้างชัดเลยนะครับ ค่อนข้างชัดปกติเลยนะฮะขอให้อินเทอร์เน็ตเร็วนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตแรงผมซื้อซิมแบบแรงที่สุดนะฮะ มาติดตั้ง
จากนั้นนะครับ ถ้าเราจะพูดกับกล้องนะครับ โดยที่เราอยู่ที่อื่นนะครับ เราก็กดปุ่มนี้หนึ่งครั้ง
โลเทส อ่า สังเกต ได้ยินแล้วนะฮะ ได้ยินเสียงแล้วนะครับ อ่า ก็คือเราสามารถคุยกับกล้องอย่างเช่นผมจะคุยกับแม่ผมนะครับ ผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับ แม่อยู่แถวนี้ ผมก็สามารถเรียกแม่จากกล้องได้นะครับ ทีนี้เราสามารถสั่งเปิดไฟได้กดตรงนี้ครับ เปิดปิดได้นะครับ อันนี้ปิดไฟแสงขาวชั่วคราว หากคุณต้องการปิดเป็นเวลานานยืนยันครับ เดี๋ยวมันก็จะปิดให้ เดี๋ยวจะมืดนะฮะ อ่า มืดแล้วนะครับ ทีนี้เรากดเปิดก็กดเปิดผ่านมือถือได้เลย นี่นะครับ อันนี้ก็คือการเปิดปิดไฟตัวใหญ่เลยเนาะ
เรียกได้ว่าเป็นไฟโซล่าเซลล์ที่ตอบโจทย์มากๆ และยอดเยี่ยมใช้ได้จริงเลยนะครับ ความสว่างที่ดีมากนะครับ รวมทั้งกล้องวงจรปิดในตัวไร้สายไม่ต้องเดินสายอินเทอร์เน็ตให้ยุ่งยากนะครับ หมดปัญหาจุดที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ ใครสนใจนะครับ ผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ